อ๋อ มันแข็งแล้วตัวนั้นตา
เอ้ยลงไปบัดที่นี่
ตาไม่ต้องลงเด้อ
ลงบ่ได้ละ
ตาลงมาได้ดอก
ยังมาเกิดทำไม
เออ
ลูกสาวเจ้าเจมบอลศูนย์ศูนย์เจ็ด
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้ เอ่อ เป็นข่าวร้ายมากค่ะทุกคน พี่ชายโทรมาบอกนะคะว่าวัวตายนะคะ ตอนนี้ก็ได้มาถึงนาแล้ว เป็นข่าวร้ายสำหรับครอบครัวนะคะ ทุกคน ใจไม่ดีเลย อ่าโอเคเดี๋ยว พาลงไปนะคะ ตอนนี้จัดออสกับเสี่ยโบ๊ทกำลังย้ายรถเข้ามาขุดค่ะ เพื่อจะฝัง เขานะคะ เป็นวัวที่ เขาให้ราคามาแพงนะคะ เป็นวัวงามล่ะค่ะ เขาให้ราคามา อ่าแปดหมื่นนะคะ แต่ตายังไม่ขายนะคะ ก็เลย โชคร้ายเป็นโรคอันนี้ละค่ะ หัวจะตายบ่ยาย ไอ้บอยเด้
ท่านสามารถ
หน้าของหน้าเป็นโรคบ่
เป็นสี่ตัว
อาพาดที่ตัวบ่ ยังบ่เป็นลายเป็นบ่ โอ้ยก็จะได้ตนศาสตร์มันแถบะ
มันเศร้ามากกับตาบอดด้วยนี่ ทั้งสองตาเลย
เออหอนวางมันเป็นรถใหญ่
อืม แม่ว่าไม่ว่าดอกลูก
ตัวเรียกตนเนาะ
อืม
แข็งและบ่
มาพ่อท่านพ่อสามสิบนาทีดอกวางใด
อันมันมีอาการอีหยังบ่ก่อนตาย คือว่ากินยาอยู่
กินยาของสองสามมื้อนี้ มื้อวานกับมื้อนี้มันบ่กิน มันหอบ
อันที่ก่อนมันไข่มันไข่อยู่ โอ้นี่บ่
ไฟแต่ก็ซ้ำกับหู
โอ้นี่นี่
เดี๋ยวเอ้ยเบิดแล้วละ หมดแล้ว
แต่ละตัวเนาะ
ไอ้ตัวแม่มันดอก มันอยากอยู่น้ำเฮาตายโลดมาพี่
ย่าว่ามันตายรถประสันค่ะ
มันอยากอยู่น้ำเฮาแหม น้องมาสั่นว่ามันยัง
เดี๋ยวรอรถ
อีกคนอีกคนนึง
เสียบรถกำลังมาค่ะ กุดอยู่ไสล่ะยายกุดบังใดล่ะ
เดี๋ยวให้อันอบตเพิ่นมาเบิ่งก่อน
โอ้ยเพิ่นมาเบิ่งบ่
แม่นอบตไปแจ้งกำนันแจ้งพยาบาลแจ้งอบต
ก็เจ้ามีหยังเยียวยาให้อยู่บ่
มีอีกว่าเพิ่นยังประกาศอยู่
อ๋อติ
อืม
โอ้
ไปลูกไป
นั่นมันเลยเปลี่ยน
มันเป็นแรง มันไม่ใช่เป็นตุ่มอย่างนี้นะคะ มันเป็นแห้ง
ยามันกินปอดยามันลงปอดว่าก็หันใจออกมันเหม็น
ฝุ่นเห็นบ่เห็นไข่อยู่คอมันบ่
ไฟมันก็ยุบไปแล้วเดี๋ยวนี้
มันเป็นไข่
บัวจนยุบ
เป็นสีม่วง
แลบดินเลย
มีน้ำส้มข้นใหม่ใส่ป่ะนี่
นะ
น้ำส้มข้นใหม่
น้ำส้มข้นไหม
แมน
บ่ได้ใส่
เออถามแม่บอกว่ามีอยู่มีอยู่
เสร็จแล้วบ่ฮู้จัก
มันบ่ทันแล้วล่ะ
มันบ่ทันจริง
มันเป็นตะดนแล้ว
คนจนเมียย้อน
กำลังทำการขุด หลุมเพื่อจะฝัง เขานะคะวัวตัวนี้ อายุสองปีค่ะ ขุดขนาดลึกนะคะ เพราะว่า วัวตัวใหญ่มาก งัวงามของอีตา ไว้หมด กองบอยกำลังทำการ โรยปูนขาว เพื่อ ฆ่าเชื้อนะคะ นี่โอ้ลึกคักตัวนี้ โรยฟางเพื่อ <laughs> ให้น้องกินด้วยนะคะ
หมอนมันหมอนมัน
หมอนรองน้อง
มันหมุน
เอาหมอนห้องเพิ่น อันนี้หมอนติที่เพิ่นหมุนเนี่ย
อืม แต่ยังน้ำมันมันก็ออก
ตี เอาอยู่น้ำมันมานำ
อืมมันเดี๋ยวมันอืมป่วย
มันน้ำเลี้ยงมันนั่นบ่ไหล
มัด มัดแล้วก็เอารถไถลากเอานะคะ มันแข็งไปอ้าย
มันก็ตาย
มือเช้ามันเป็นยังไง มันก็ดีอยู่บ่
บ่กิน
โอ้หนักตัวนั้น
เอ้ากับงัวเนาะ งัวสองปีพุ่นเนาะบ่หนักจังใด แม่นบ่
ลากมือ
ลองลากเบิ่งดูล่ะ
ว่าเอาไปขาวให้เก็บ
อ๋อเลือดจะเสียกมันขาดมาสั่น อ๋อเอาไม่ทาง มามาเร็วมาเร็ว ยานเสือกขาดกระพ้องกัน โอ้มันเริ่มแข็งแล้วค่ะ โอ้ยเนาะ จะได้ตวน ได้แล้วตวนค่ะเสียหายน้ำว่า ออกเออ แม่น ไม่เป็นโอโลเนาะ ดูค่ะ
มันหน่อยก็จะหยิบอย่าง
ไปได้ลูกเด้อรับหายสบาย
ผมมาทานยาน้ำกิน ฮะ ทานยากินด้วยกัน แล้วจะจะไปว่างลงก็นอนลงเหรอ
ไปไปจัด
แล้วเขาเรียกเหรอ
โอ้ย
เยี่ยมยางเยี่ยมยางงัวเฮียอยู่นี่ยางพา
ที่ไปลงพี่น้ำรถพี่
โอ้
บอกพ่อมาถึงเทียน <laughs> กับว่า
บ่มีแนวห้องคอมันบ่ มันแข็งแล้วตัวน่ะตา
ยังไงสิยมไปประเทศนี้
ตาบ่ต้องลงเด้อ
กูลงบ่ได้แล้ว
ตาลงบ่ได้ดอก
เหยียบขามันลง เหยียบเสียเอากัน ลงไปเนี่ย
ลงแม่แนกลงแม่แนก
ที่แก้เอา
ขึ้นบุ้งกี้ไหม
ที่แก้เอาหรือบ่เสียเอา อ้าวเสียก ดีๆที่เป็นหยัง
โอ้ยอย่าไปมัดใช่มันถอดออก
ก็หันว่าออกเอาออกบ่อยออกเลย
เดี๋ยวโตนมันเอาออกตัว เออ
แต่คนมัดกันก็ยังไปบ่ได้อยู่
มัดไว้มันกับว่าไปเกิดแล้วเนาะตา <laughs>
ได้บ่ซ้ำเนี่ย
ได้ เอาปูนขาวบ้านเอาปูนขาวลงไปเขาบ้านนั่น
เอาปูนขาวเลยก่อน โรยปูน เอาท่าแป้งให้งาม
มันจะบ่ย่อยอยู่ มันบ่เปียมันสิ
ดินถือมันกระจุกมันกระเบิดไปมันก็ค่าจุกพวกมัน
แต่มัน งัวปกติส่ำนี้ราคาเท่าไหร่
เอายังว่าเจ็ดหมื่น
ตัวนี้เจ็ดหมื่นตัวนี้ เจ็ดหมื่น
แต่พูนแต่ตอนนี้มามันก็สิแปดหมื่นกว่าพุ่นแล้วนี่
สีมันงาม
อิหยัง
ไม่เห็นอะไรลูก
มันย้อนแสง ต้องถ่ายฝั่งนี้
เดี๋ยวมันก็
เสียใจบ่ยาย
บ่เสียใจไปได้ดอกแล้วทำใจแล้ว
มันเป็นโดนละบ่จ้า
เป็นโดนจ้ามันเป็นโดนแล้วแม่เลยทำใจได้ถือว่ามันมาเกิดเฮาซ้ำนี่ล่ะเอาสร้างหัวต่ออยู่ดีแพงมาเกิดทำไม
เออ
ลูกสาวเจ้าเจมบอนศูนย์ศูนย์เจ็ด
โอ้
เออ
เฮ็ดเอาไหม
อายุสองปี
สองปีนะ
ทับทับเอาไหมจ้า เอาไหมอยู่ดีไม่แห้งมันก็ยังอยู่หลายตัวอยู่ดอก
อืม <laughs> ยิ้มสู่อย่างเดียวเนาะยายเนาะ
จ้า คงโซกธรรมดามีได้มีเสีย
จ้า
เพราะว่าเพิ่นว่าโตเสียใจก็ได้ท่อเสียใจหั่นล่ะ
อืม
เพราะว่าเฮาก็ได้รักษามันอยู่นะเฮาได้เตรียมใจนะ
จ้า ลูกสาวของ เจมบอลนะคะตัวแรกเลยเจมบอลศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะ วัวพันงามค่ะเลือดลอยนะคะ เป็นการ สูญเสีย โอ้สิวางไรเนาะ สงสารตากับยายเนาะค่ะเนาะ เลียตวนผู้เพิ่นเลี้ยงค่ะ อันใดว่าดีกะ หาทางมารักษาสุอยางสุแนวค่ะอันใดว่าดีกะเฮ็ดเบิดทุกอย่าง หมดเยอะนะคะรักษามาเป็นเดือนแล้วค่ะ ไม่ดีขึ้นนะคะเป็นหนัก ว่าไม่เป็นตุ่มนะคะมันเป็นไข้โอโลแล้วเนี่ยค่ะ เป็นหนักนะคะ อ่าโอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ